ส่วนใหญ่คนเคยออกกำลังกายแล้วเกิดโยโย่เอฟเฟกต์เนี่ยก็คือไม่ออกกำลังกายทำให้เรายังกินเหมือนเดิมแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ออกไปเลยถ้าคุณรับเยอะแต่คุณไม่ได้ใช้ออกไปเยอะ มันก็ทำให้คุณอ้วนได้และเกิดโยโย่เอฟเฟกต์ได้ สำหรับคนอ้วนที่เพิ่งหันมาออกกำลังกายแรกๆเนี่ยอยากให้ระวังในเรื่องของอาการบาดเจ็บยกตัวอย่างเช่นการ cardio เนี่ยยังไม่อยากให้ไปวิ่งก่อนหรืออะไรก็ได้ที่มีแรงกระแทกที่มากเพราะอาจจะส่งผลเสียกับข้อต่อเช่นข้อเข่าของเรานะครับอาจจะทำให้เราเจ็บได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เปลี่ยนได้เนี่ยก็อาจจะเป็นการออกกำลังกายโดยไม่มีแรงกระแทกเช่นจักรยานว่ายน้ำหรือว่าตัวเครื่องเล่น elliptical นะครับพวกนี้ก็จะไม่มีแรงกระแทกก็จะช่วยลดความเสี่ยงให้เราอย่างที่2การฝึก weight training นะครับก็ค่อยๆไต่น้ำหนักจากน้ำหนักเบาไปจนเท่าที่ตัวเองไหวนะครับเพื่อความปลอดภัยในช่วงแรกก่อนด้วยความที่เรามีน้ำหนักตัวเยอะด้วยอยู่แล้วบางทีการโหลดน้ำหนักที่มากจนเกินไปเนี่ยความแข็งแรงยังไม่ถึงเนี่ยอาจจะส่งผลเสียกับข้อต่อที่รับภาระ มากจนเกินไปได้เหมือนกัน สำหรับคนผอมที่อยากออกกำลังกายให้มีกล้ามเนื้อจริงๆคนทุกรูปร่างเนี่ยออกกำลังกายโปรแกรมเดียวกันหมดเลยนะต่างกันแค่คนผอมเนี่ยอาจจะต้องกินให้มากขึ้นสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาแล้วก็สร้างไขมันขึ้นมาบางส่วนเพื่อให้รูปร่างของตัวเองดูสมส่วนมากขึ้นก็ให้ฝึกเวทเทรนนิ่งแบบปกติเลยแล้วอาจจะต้อง เพิ่มในส่วนของการทานอาหารเข้าไปยกตัวอย่างเช่นถ้าคนผอมเรารู้อยู่แล้วว่าปัญหาเราเนี่ยกินน้อยกว่าคนอื่นเราอาจจะต้องแบ่งมื้ออาหารของตัวเองให้มากขึ้นแล้วแบ่งเพิ่มปริมาณในแต่ละมื้อให้มากขึ้นด้วยคนส่วนใหญ่จะทาน3มื้อสำหรับคนผอมก็จะต้องเป็น4มื้อ5มื้อ6มื้อเพิ่มขึ้นไปจนตัวเองได้รับพลังงานที่เยอะขึ้นส่งผลให้ออกกำลังกายเอาพลังงานตรงนี้ไปสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็สร้างไขมันบางส่วนเพื่อให้รูปร่างของตัวเองดูสมส่วนมากขึ้น ส่วนใหญ่คนเคยออกกำลังกายแล้วเกิดโยโย่เอฟเฟกต์เนี่ยก็คือไม่ออกกำลังกายทำให้เรายังกินเหมือนเดิมแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ออกไปเลยซึ่งทำให้ส่วนนั้นเนี่ยเกิดไขมันที่เกิดขึ้นในร่างกายทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราอ้วนขึ้น กล้ามเนื้อเราหายไปจริงๆแล้วมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นสิ่งที่ทำได้เนี่ยเราจะต้องลดในเรื่องของการกินลงมาเพราะว่าเราออกกำลังกายไม่ได้ออกกำลังกายหรือออกกำลังกายน้อยลงเพราะฉะนั้นเราต้องปรับสมดุลตรงนี้ให้มัน เท่าๆกันถ้าคุณรับเยอะแต่คุณไม่ได้ใช้ออกไปเยอะ มันก็ทำให้คุณอ้วนได้และเกิดโยโย่เอฟเฟกต์ได้